สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a card กันใน topic ที่ว่าแฟนเก่าเขาจะกลับมาไหมนะคะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ Two of Swords Queen of Wands Three of Cups แล้วก็ King of Pentacles ค่ะลูกตาลมองว่าณเวลานี้นะคะ เขาอาจจะมีความลังเลสงสัยค่ะ แต่เขาจะกลับมาได้จากการที่คุณนะคะวางแผน การที่คุณพยายามหรือว่าคุณที่ วางแผนที่จะดึงเขากลับมา ในที่นี้ค่ะ อาจจะเติม energy ของความเซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเองนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่เราจะเป็นคน active action ดึงเขากลับมาได้นะคะ โอกาสในการกลับมามีค่ะ แล้วก็กลับมาครั้งนี้ค่ะ จะให้ความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ ก็เหมาะสมนะคะกับการที่คุณพยายามค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เขากลับมานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะ คุณได้ไพ่ Two of Cups The Empress นะคะ Pamela นะคะ Carmen Smith เนาะแล้วก็ Ace of Pentacles ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 2 เนี่ยเขาอยากกลับมาอยู่แล้วค่ะ Two of Cups เนี่ยเขาคิดถึงคุณเหมือนกันเนาะแล้วก็ The Empress ขึ้นมา คุณเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ เป็นแม่ของลูกนะคะ เป็นคนที่ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่เขา อยากที่จะกลับมาหยิบยื่นความรักให้กันนะคะ มีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ The World King of Cups Page of Pentacles แล้วก็สุดท้ายเป็น Devil นะคะลูกตาลมองว่าเขากลับมาหาคุณนะ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นภาวะในการกลับมาเริ่มต้น ความหวังความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสดีค่ะ แต่ใบสุดท้ายเป็น Devil ขึ้นมาเนี่ยต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ Devil เนี่ยหนึ่งก็อาจจะเป็นภาวะของการหึงหวง หรือ2นะคะเขาเองอาจจะยังมีเรื่องของมือที่3นะคะ หรือว่าไม่ได้คบเราคนเดียวค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ